สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2539 รุ่นนะครับสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเนื้อพิเศษเรียกได้ว่าเป็น special เลยนะครับของรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นของ rare item นะครับที่หายากเลยนะครับผมก็คือองค์ขวามือของผมนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็จะเทียบกับเนื้อเงินธรรมดาให้ชมด้วยนะครับเพื่อที่จะประกอบความเข้าใจนะครับในการเล่นพระรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยนะครับ พระองค์นี้เนี่ยผมเพิ่งระเบิดกรอบเมื่อกี้เลยนะครับเพราะว่าผมได้เช่าเก็บไว้เนี่ยประมาณ10 ปีแล้วนะครับองค์เนี้ย10 ปีต้องมีนะครับ ปี54หลังน้ำท่วม เช่ามานะครับ54ตกประมาณ 12-13 ปีนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ก็นำมา เขาเรียกว่าระเบิดกรอบนะครับเพื่อทำคลิปจะได้เห็น ความชัดเจนนะครับ ของพระรุ่นนี้นะครับผม ก็จะมีนะครับชื่อรุ่นว่ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้เนี่ยดีมากนะครับผม คือนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับก็จะเป็นพระพิธีใหญ่แห่งยุคนะครับอาจารย์นอง วัดไซขาวเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายครับข้างเลยนะครับผม พระเนี่ยเขาจะแบ่ง เขาเรียกว่า ถ้าคนที่รู้ลึกรู้จริงนะครับพระเนี่ยจะแบ่งเป็นมีหล่อวัดนะครับแล้วก็หล่อโรงงานนะครับผม องค์ที่ผมนำมาให้ดูนะขนาดนี้นะครับ นี่ที่ผมเอามาให้ชมองค์นี้นะครับ องค์นี้เขาเรียกว่านะครับองค์นำฤกษ์ หล่อโบราณนะครับผมด้วยกรรมวิธีแบบโบราณดินไทยนะครับ เป็นพระที่หล่อที่วัดนะครับผมหล่อเพียง2ช่อเท่านั้นนะครับ เป็นเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่หล่อเพียง2ช่อเท่านั้น ตกประมาณ50ฝาองค์เท่านั้นนะครับผม ก็ที่ได้ระเบิดกรอบ นำมาลงโชว์นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผู้ติดตามนะครับ ทะลุ 8,000 คนนะครับผม ก็ทำช่องมา2ปีก็ไม่ได้เสียเงินโฆษณาให้กับ YouTube อะไรทั้งสิ้นนะครับผม ก็จะค่อยๆไหลไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับเอาองค์นี้ลงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้จะเป็นผู้ติดตาม 8,000 คน เมื่อกี้เปิดไปก็ไหลไป 8,000 นิดๆแล้วนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับผม อันนี้มาแบบเรียวๆเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์ให้กับ YouTube เพื่อที่จะเด้งไปขึ้นหน้าฟีด เนื้อเงินหล่อโบราณองค์นำฤกษ์นะครับหล่อที่วัด แล้วก็ปลุกเสกที่วัดนะครับผม มีการจัดสร้างในสารบบอย่างแน่นอนนะครับมีรูปพิธีเทหล่อองค์นำฤกษ์ที่วัดด้วยนะครับใครอยากชม นะครับแล้วก็จะเช่า นะครับ ส่ง ไลน์มาขอรูปดูได้นะครับผม เนี่ยพระเขาจะเป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อเงิน หล่อโบราณองค์นำฤกษ์นะครับ ผิวเขาจะแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผม หยิบพระนะครับองค์ที่เป็นหล่อโรงงานมาให้ดูนะครับหล่อโรงงานปลุกเสกที่วัดนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อเงินนี่ก็เช่ามาหลายเดือนแล้วนะครับองค์นี้ก็ยังไม่เคยลงไปในช่อง เนี่ยพระเนี่ยเหลี่ยมรุ่นนี้ผมจะหนักไปทางรุ่นนี้นะครับเพราะว่า ศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับ เรียกว่า น่าสะสมนะครับด้วยรูปลักษณ์ที่สวยด้วยนะครับ1รูปลักษณ์สวย2นะครับ เป็นศักดิ์ศรีเตารีดรุ่นหล่อรุ่น2เพราะฉะนั้นมีอนาคตนะครับ พระเนี่ยเขาก็จะพิมพ์ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าพระหล่อโบราณจะมีความใหญ่กว่าเขื่องกว่านิดนึงนะครับผม สังเกตนะครับหล่อโรงงานเนี่ยผิวเขาจะเรียบ เพราะว่าเป็นการหล่อฉีดนั่นเองนะครับผมเป็นการหล่อฉีด องค์ขวาหล่อฉีดนะครับองค์ซ้ายหล่อโบราณ หล่อแบบปี05นะครับกรรมวิธีแบบรุ่นเก่า พระนี้เก็บผมก็เริ่มเก็บพระยาวใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าผมเริ่มเล่นพระตอนอายุประมาณ20นะครับ ที่แบบว่าเอาจริงนะครับอายุประมาณ20จบจากนักเรียนทหารนะครับก็ทำอาชีพทหารไปด้วยแล้วก็เล่นพระไปด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับความแตกต่างอันนี้คือหล่อธรรมดา อันนี้คือหล่อโบราณนะครับผม ดูด้านข้างสักนิดหนึ่งแต่ผมไม่อยากให้จมูกชน ต้องจับไปดีนะครับ ด้านข้าง ไม่รู้ว่าจะดูได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าจับไม่ให้ชนไว้ก่อน หล่อโบราณเนี่ยครับจะแอนแอนแบบเรือหน่อยนึงนะครับผมเชิดเชิด แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆสังเกตก็รู้นะครับเพราะว่าส่องไปเนี่ยจะเห็นคราบดินคราบเบ้าคราบผิวไฟ สำหรับองค์หล่อโบราณ องค์นำฤกษ์นะครับเทหล่อเป็นปฐมฤกษ์ที่วัดนะครับผม นี่องค์นี้ก็สวยใช้ได้นะครับ ผิวลุ้งๆขึ้นดีนะครับผิวเดิมดูง่ายนะครับผม องค์นี้จะเป็น เรียกว่าหล่อโรงงานนะครับผมปลุกเสกที่วัด แบบนี้ก็เล่นนะครับผมเล่นนะครับ แต่ว่า เพื่อให้เห็นความชัดเจนนะครับ องค์หล่อโบราณเนี่ยจะไม่มีกล่องนะครับเดิมๆเนี่ยจะไม่มีกล่องนะครับ เขาจะแจกให้ ก <coughs> รรมการผู้มีอุปการะคุณนะครับในพิธีนะครับพระรุ่นนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเช่าไปเนี่ยเดี๋ยวผมหากล่องใส่ให้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับกล่องผมเยอะนะครับผม <coughs> เป็นเนื้อเงินหล่อโบราณล้ำบึกเลยนะครับองค์นี้ แต่ว่าดุดันมากนะครับ เก็บมาได้ยังไงนะครับ10 กว่าปี เริ่มยาวนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบพระหลวงปู่ทวดอยู่แล้วด้วยนะครับ ผมก็เลยแบบยาวๆอยู่แล้วนะครับแล้วอันนี้เป็นของเรียกได้ว่าหายากนะครับแรเทมผมก็ยาวๆอยู่แล้วนะครับ จังหวะได้ทำ YouTube สายตรงต้องมีพอดีเลยนะครับผม ไม่มีนี่แย่เลยนะครับ ผมน่าจะมีทุกเนื้อแล้วนะครับผมที่ลงในช่องเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่เนื้อนาคเนื้อเงินเนื้อทองทิพย์เนื้อนวะผมก็มีครบทุกเนื้อนะครับ เรียกได้ว่า ผมก็น่าจะครบเครื่องนะครับผมสำหรับพระรุ่นนี้ครบเครื่องกว่าใคร หลายๆคนนะครับผม ก็อาจจะมีที่เหนือกว่านะครับแต่ว่าอาจจะไม่แสดงตัวก็ได้แต่ว่าคือผมก็พยายามรวบรวมนะครับเพื่อนำมาลงเป็นข้อมูลนะครับให้เป็นสาธารณประโยชน์ไว้นะครับผมได้ศึกษาพระรุ่นนี้กันได้ด้วยนะครับจะได้รู้นะครับว่าพระเป็นยังไงอะไรยังไง องค์นี้ก็สวยใช้เล่นนะครับ ต้องจับไปอยู่ในกรอบทองนะครับแต่ว่าคือผมจะรีวิวให้เห็น เขาเรียกว่าพระทุกมุมก่อนนะครับผม ด้านข้างเนี่ยเขาจะโค้งหน่อยๆ เชิดหน่อยๆนะครับสำหรับหล่อโบราณ ดูครับดินฝังนะครับเนี่ยผิวก็จะแบบปุ๊กปุ๊กปักปักแบบนี้นะครับผม แบบผิวไม่เรียบนะครับมีดินฝังตามซอกตามหู มีคราบดำๆคราบเบ้านะครับคราบดิน องค์นี้เนี่ยถือว่าหน้าสวยมากนะครับ50 กว่าองค์เท่านั้นนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ ก็มีรอยแต่งตะไบเก็บนิดหน่อยนะครับที่เนื้อหล่อเกินมาแต่แต่งได้สวยนะครับ เดี๋ยวจะเห็นรอยแต่งนิดนึง บางองค์นี้ก็แต่งเยอะนะครับแต่ว่าคือองค์นี้เขาสวยนะครับ ช่างก็จะแต่งน้อยมากนะครับนี่ ดิน ซ้อออกก็เหลือนิดหน่อยนะครับตอนที่ช่างแต่ง ดุมากครับองค์นี้ดุจริงปากเป็นกระจับจมูกเป็นชมพู่ มีเนื้อเกินนะครับที่หน้าผากเป็นมาจากพิมพ์นะครับผม องค์นี้ดุดันมาก บัวเต็มหัวเข่าเต็ม ที่ผมชอบองค์นี้เพราะว่าผิวเขา smooth นะครับ คือแบบเขาเฉลี่ยกันทั้งองค์เนี่ยเป็นแบบสวยงามนะครับ แล้วพระนี่ก็จะหนา นะครับผม หนากว่าหล่อธรรมดานิดนึงนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับว่าหนากว่า แล้วเขาก็จะแต่งตะไบแบบละเอียดนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นคราบดินคราบเบ้านะครับ คราบดินเต็มเลยนะครับผม ทางนี้ต้องอยู่ในกรอบทองสวยๆนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเรื่องกรอบทอง แต่ว่าอันนี้มารีวิวเพื่อแบบให้เห็นทุกมิตินะครับจะได้ความรู้ไปด้วยนะครับ เพลินๆนะครับผม ที่ผมก็จะเปิดราคาไปด้วยนะครับ ด้านหลังองค์นี้เนี่ยจะแต่งตะไบน้อยนะครับ เนื้อเงินเนี่ยเขาจะนิ่มนะครับเนี่ยต่อโค้ดเถาะมหาพรหม หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ตรงนี้เนี่ย ตอกเลข2ไม่ติดนะครับจะตอกเอี้ยวหนักมาทางเลข9เยอะ28ธันวาคมปี39เนี่ยพระเขาจะมีคราบมีอะไรแบบนี้นะครับผม จะไม่ได้แบบวิงวังเหมือนแบบ ที่หล่อโรงงานนะครับ นี่พระหล่อโบราณเขาจะเป็นสไตล์นี้นะครับองค์นำฤกษ์นะครับ พิธีหล่อที่วัดเทที่วัดดีมากๆนะครับผม ของ rare item มีเนื้อทองคำแล้วมีเนื้อนาคแล้ว มีเนื้อเงินเนื้อทองทิพย์เนื้อนวะนะครับ แล้วก็ต้องมาตามนะครับตามล่า หล่อโบราณนะครับผมที่สร้าง50กว่าองค์เนี่ยน้อยสุดจริงๆนะครับผมหล่อโบราณจะมีสร้างในกันทั้งหมด3พิมพ์นะครับเตารีดพิมพ์เล็กเตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์ใหญ่แล้วก็3เนื้อนะครับผมก็คือ นวะหล่อโบราณทองทิพย์หล่อโบราณแล้วก็เงินหล่อโบราณนะครับผม ปี๊ดนะครับองค์นี้ปี๊ดอีกหนึ่งองค์ สวยนะครับ ก็ได้เทียบ กับเนื้อเงินธรรมดาให้ดูด้วยนะครับ ก็แบบว่าแตกต่างกันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมหากล่องใส่ให้นะครับไม่ต้องห่วง สำหรับเนื้อเงินนะครับหล่อโบราณ องค์นี้นะครับผมสำหรับเนื้อเงินหล่อโบราณองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่นะครับ 130,000 บาทนะครับผมสนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับ50 ฝ่าองค์เท่านั้นนะครับ น้อยจริงอะไรจริงนะครับ เตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้เนื้อเงินนะครับ มีนวะ มีทองทิพย์แล้วก็มีเงิน3เนื้อนะครับสำหรับหล่อโบราณ ปี๊ดนะครับ รับรองว่าจี๊ดจ๊าดนะครับอย่างแน่นอนดูหน้าดูจมูกนะครับ ดูตาดูเส้นหน้าผาก ดุจริงนะครับ อย่างนี้ต้องเจอ กรอบทองหนาๆนะครับนี่ตัดสินใจไอ้นี่เลยนะครับเนี่ย บางทีกะว่าจะลากยาวกว่านี้อีกหน่อยนะครับวันนี้เห็นเอ้าข้าม 8,000 คนแล้วนะครับผู้ติดตาม ลงไปดูกันแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นนวะหล่อโบราณนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอหันหลังแป๊บนึงนะครับเมื่อวานพอดี ลง เนื้อทองทิพย์นะครับที่เป็น หล่อโบราณ ที่ว่า ได้ใหม่มานะครับเป็นพิเศษด้วยนะครับเมื่อวาน จะเป็นองค์2โค้ดนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงไปให้ครบนะครับ พระบางอย่างนี่ผมบอกเลยนะครับเช่ามาแบบ ข้าม เก็บข้าม10 ปีนะครับผม เพราะว่าผม เล่นพระหลวงพ่อทวดนี่รุ่นนี้นี่ผมชอบจริงอะไรจริงนะครับ ไม่ได้มาโฉบเฉี่ยวแล้วก็ไปนะครับเพราะว่าเล่นแล้วไม่ได้ทิ้งนะครับผมเหมือนพระรุ่นใหม่อะไรแบบเนี้ยที่เขา จองเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วขายใบจองเสร็จก็เพ่นกันนะครับแต่ว่าทางใครทางมันนะครับเราไม่ยุ่งกันอยู่แล้วอันนี้ก็ นะครับ เอามาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับนิดนึง นี่เมื่อวานเนี่ยนะครับจะเป็นทองทิพย์ หล่อโบราณนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเงิน นี่หลังดูหลังเขานะครับ แต่ว่าอันเนี้ยโค้ดจะพิเศษนะครับ อันเนี้ยพระของอุกรุงสยามนะครับคนสร้างเลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้แอบอ้างเพื่อที่จะขายนะครับแล้วก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ้างคนนู้นอ้างคนนี้นะครับอันนี้คือที่มาที่ไปของเขาจริงๆนะครับผมเช่ามาจากผู้การนะครับอันนี้ โช แล้วก็จะเป็นองค์ที่ผมนำไปเลี่ยมมานะครับก็จะเป็น เนื้อนวะหล่อโบราณนี่ต้องเจอทองหนาๆแบบนี้นะครับต้องเอาให้อยู่นะครับผม ความจริงนี่อยากจะใส่ตลับด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ริมๆ 20,000 เฉียดๆ 20,000 ผมว่าก็ หล่อแล้วนะครับผมก็หล่อแล้วนะครับ แค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับ เราจะรวมดราก้อนบอลได้ครบไม่ง่ายนะครับผม ก็จะมีอะไรแบบเดี๋ยวให้ดูเยอะนะครับในช่องเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ มันๆนะครับ หล่อโบราณนี้มันเป็นของอะไรที่ผมชอบมากนะครับเพราะว่าเราเล่นพระนี้ อะไรที่หายากในสายแบบนี้นะครับ ก็เป็นความสุขทางใจอีกแบบนึงนะครับผม อันนี้เมื่อวานก็เปิดราคาไปแล้วนะครับวันนี้องค์นี้ก็เปิดราคาไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เปิดราคาไปแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมเลี่ยมทองก็ลดหลั่นกันไปแบบนิดๆหน่อยๆนะครับแบบว่าตามสภาพตามโค้ดพิเศษอะไรแบบนี้นะครับผม เมื่อวานรีวิวองค์นี้นะครับโหสวยมากนะครับ ตรงนี้สวยจริง นี่ก็เป็นสำหรับองค์นี้นะครับราคาผมก็เปิดไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับสนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เช่นนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ย อีกมากมายเลยนะครับผม เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ